หวัดดีเจ้า วันนี้เราก็ยังอยู่กันตั้งเหนือนะเจ้าตั้งลาปแลนด์เนาะ อันนี้ก็คืออ่าน้องกวางนี่นะเจ้าก็เป็นสัญลักษณ์ของอ่าทางลาปแลนด์เนาะเป็นกวางซานตาคลอสนะเจ้า สถานที่ตรงนี้จากในตัวเมืองเฮลซิงกินะเจ้าหรือว่าเมืองหลวงของประเทศประเทศฟินแลนด์มาที่นี่มาทางเหนือนี่นะเจ้า ก็อ่าระยะทางจะอยู่ที่หนึ่งพันห้าสิบกิโลนะเจ้าเฮาตีเขาเดินทางมาตั้งเพเด้อส่วนมากแล้วคนมาตั้งเพนะเจ้าก็จะมาดูอ่าหิมะงามๆแล้วก็มาเล่นดาวสกีกันนะเจ้าในตัวเมืองเขาก็มีอยู่เหมือนกันนะเจ้าแต่ว่าส่วนมากแล้วคนเขาก็จะชอบมาตั้งเหนือนี่เนาะเพราะว่าความสวยงามแล้วก็มีเหมือนคล้ายๆดอยนะเจ้ามันจะเยอะกว่าในตัวเมืองนะเจ้าเขาก็เลยปากันมามาตั้งเพกันเด้อบริเวณตีแมวยืนอยู่นี่นะเจ้าข้างหลังของแม่แมวยืนอยู่นี่นี่ผู้คนนักนักนะเจ้าตีเขามาเล่นดาวสกีกันนะเจ้าส่วนอ่าข้างล่างนั่นก็มีอ่ากระเช้านะเจ้าข้างหลังของแม่แมวนี่นะเจ้าก็มีกระเช้ามีอยู่สองสายพานนะเจ้ากระเช้าตัวนี้ปก็อ่าวิ่งตลอดวันเหมือนกันนะเจ้าเส้นปูนนะเจ้าตีไกลๆสีน้ำเงินปูนก็แม่นนะเจ้าผู้คนมาเล่นก็นักนักแม่แม่ยายแมวเล่นบ่เป็นนะคะเล่นบ่เป็น มันต้องอ่าเขาต้องฝึกมาเนาะเขาต้องฝึกมานะเจ้าแต่ถ้าว่าเขามาถึงตรงนี้ถ้าเขาบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะเจ้าสถานที่ตรงนี้เปิ้นก็มีอ่าคือเขาเจ้าเหมือนกันนะเจ้าคือเขาเจ้าคือเขาเล่นเหมือนกัน แต่ว่าแมวก็ชอบมานะเจ้าชอบมาพอเปิ้นเล่นแต่ว่าแมวก็บ่ได้เข้าไปเล่นกับเปิ้นเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกเขาเล่นบ่เป็นนะเจ้าถ้าเขาเล่นบ่เป็นเขาก็แข้งขาก็สามารถหักได้เลยเด้อนี่นะเจ้าเขาก็มาพอเปิ้นเล่นจะอีถ้ามีอันถ้าท้องฟ้าเปิดนะเจ้าเขาก็จะสามารถเห็นวิวงามๆไกลๆได้เลยนะเจ้าแต่พอดีท้องฟ้าบ่เปิดนะเจ้าเขาก็เลยมาพอพอได้ตึกอีเนาะมาพออย่างอี้เขาก็อ่าม่วนนะเจ้าก็ม่วนเด้อพอเปิ้นเล่นกันนะเจ้าหันเฮาหันวิวบ่ได้ไกลเต่าได้แต่ว่าความงามนะเจ้าความงามของธรรมชาติ ความงามของตีนี่นะเจ้าหันแล้วก็สบายหูสบายตาเนาะจะป้าเปิ้นๆเฮามาแอวทางเหนือนี่ต้วยกันนะเจ้ามาแอวพออ่ามาเฮามาพอต้วยกันว่าเอ๊ะคนที่เปิ้นมาแอวเปิ้นไปแอวกันตั้งได้กันนะเจ้านี่ก็คือสถานที่แอวทางทางลาปแลนด์นะเจ้าทางลาปแลนด์เด้อน้องน้อยนี่เปิ้นก็เล่นเก่งนะเจ้าเปิ้นถูกฝึกมาตั้งแต่น้อยเนาะเปิ้นก็เล่นเก่งเนาะผู้คนก็นักนักนะเจ้ามาเล่นกันตรงนี้ แม้ท้องฟ้าจะบ่ค่อยเปิดนะเจ้า แต่เราก็สามารถมองอ่ามองไปรอบๆบริเวณนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะเจ้า ตรงที่ผู้คนนักๆ ตรงนั้นเปิ้นรอเปิ้นรอขึ้นกระเช้านะเจ้า ฝั่งนั่นก็จะเป็นกระเช้าสีน้ำเงินเนาะ เปิ้นมารออ่าขึ้นกระเช้ากันเส้นนั้นขึ้นไปข้างบนปุ่นนะเจ้า แม่เยี่ยแมวก็มายืนอ่ายืนอยู่ข้างล่างนี่ก็ก้อยส่งไปให้เปิ้นๆเฮาได้พอได้หันกัน มาพอเปิ้นเขาอันละอ่อนเขาเล่นกันนะเจ้า มาพอผู้คนเล่นกันที่นี่เด้อ ตรงที่แม่เยี่ยแมวมายืนอยู่ข้างหลังนี่นะเจ้า เขาก็ต้องระวังเหมือนกันนะเจ้า เพราะว่าเวลาถ้าเขาอ่าไหลข้างบนลงมาเนาะ เขาอาจจะ อ่ามามาอันถูกเขาได้นะเจ้า เขาก็ต้องระมัดระวังตัวเขาเหมือนกันเด้อ เวลาเดินนะเจ้าก็ต้องสังเกต เวลาเปิ้นไหลลงมาเนาะ เพอเปิ้นมาแฮงนะเจ้า บางคนก็เบรกบ่ได้คือกันนะเจ้า สถานตรงนี้งามขนาดเด้อ แมวมาอ่าปีนี้แมวมาสองรอบแล้วนะเจ้า แต่ว่าไปไป อ่าบ่ใช่สถานที่ที่นี่ที่เดียวเนาะ อีกสถานที่หนึ่งนะเจ้า แต่ก็คือทางเหนือนี่เหมือนกันนะเจ้า เปิ้นมีหลายที่ให้เฮาแอวเนาะ ตรงนี้มันอยู่อ่ามันอยู่ใกล้กันกับ อ่าสวีเดนนะเจ้า อยู่เขตติดกันกับสวีเดนเลยเด้อ จะจะตรงฝั่งเอ่อที่แม่เหยข้างที่แม่เหยแมวเขามาฝั่งนี้เนาะ ผู้คนก็มาเล่นกัน เฮาก็มาเดินพออันฮื้อเปิ้นๆเฮา อ่ามาพอหันบรรยากาศ ที่เมืองหนาวนี่เนาะ งามงามนะเจ้า อันนี้เฮามาอยู่นั่งอยู่บนร้านกาแฟส่งลงไปเด้อ ตรงลานข้างๆนั่นนะเจ้าก็คือเป็นระเบียงนะเจ้า เหมือนเป็นระเบียงยื่นออกไปเนาะ ถ้าช่วงหน้าหน้าร้อนเนี่ยก็สามารถนั่งนอกระเบียงได้ แต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้เป็นหน้าหนาว เฮานั่งข้างนอกจะอันมันจะเย็นนะเจ้า ก็เลยมานั่งข้างในนี่พอตรงเอ่อติดกันกับหน้าต่างนะเจ้า ส่งเข้าไปพอเปิดเล่นกัน หันแล้วเป็นยังได้พ้องนะเจ้า งามก็หา ช่วงถ้าคนไหนจะมาอย่างที่บอกช่วงเดือนอ่า ธันวามกรากุมภานะเจ้า มีนานี่ยังยังพอจะอันนี้อยู่เนาะ แต่หลังจากนั้นแล้วก็หิมะก็ร่วงลงพื้นหมดแล้วนะเจ้า บ่จะบ่ค่อยเห็นความสวยงามเนาะ ถ้ามาช่วงช่วงอย่างที่แม่บอกนี่นะเจ้า จะหันความสวยงาม แต่บางวันท้องฟ้าก็บ่เปิดนะเจ้า บางวันท้องฟ้าก็เปิดเนาะ อย่างเช่นวันนี้ท้องฟ้าบ่เปิด เฮาก็เลยมานั่งส่องหื้อเปิ้นๆเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นแค่นี้นะเจ้า ผ่อผู้คนเล่นกั๋นเด้อจ้า อย่างบ้านเฮานี่ฮ้อนๆนะเจ้า ที่นี่หนาวหนาว ถ้าเปิ้นบ่มาเล่นจั่งอี้ก็บ่ฮู้ว่าไปตังใดนะเจ้า เขาก็อยู่กันในบ้านเนาะ ถ้าช่วงหน้าหนาวจะอี้ ถ้าเปิ้นบ่มาเล่นอย่างอี้เปิ้นก็บ่ฮู้ว่าจะไปตังใดเหมือนกันนะเจ้า ออกไปตังใดก็มีแต่หิมะ นี่ก็คือช่วงหน้าหนาวนี่เปิ้นก็จะมาเล่นดาวสกีกั๋นจะอี้กั๋นเนาะ มันได้ออกกำลังกายตวยนะเจ้า ได้ออกกำลังกายตวย ถ้านี่เขาก็ขึ้นกระเช้านะเจ้า เขาก็นั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนปุ่น ตรงนี้นะเจ้า อย่างที่บอกก็คือเปิ้นนั่งรอนะเจ้า เปิ้น เปิ้นมายืนรอเนาะ เปิ้นมายืนรอเพื่อที่จะ จะขึ้นกระเช้าเข้าไปขึ้นไปข้างบนเด้อ นี่ก็แม่เยแมวก็มายืนอยู่ข้างๆ อ่า มาหมุนอยู่บริเวณรอบข้างๆสนามนะเจ้า ข้างๆสนามที่เปิ้น อ่า ไหลข้างบนลงมานะเจ้า ที่เปิ้นลื่นไหลข้างบนลงมาเนาะ แม้ท้องฟ้าจะบ่เปิดแต่ว่าก็งามนะเจ้า ก็งามไปแหมแบบหนึ่ง แต่ถ้าท้องฟ้าเปิดนี่เราสามารถมองวิวได้ไกลๆเลยนะเจ้า เขาโพลนไปด้วยหิมะ แม้แต่บนยอดต้นไม้นะเจ้า ก็ขาวโพลนไปด้วยหิมะงามๆเลยเด้อ ตอนแรกก็ว่าจะขึ้นไปเหมือนกันนะเจ้า ว่าจะขึ้นไปเหมือนกัน แต่พอถ้าถึงเขาขึ้นไปมันก็บ่มีอัน เขาก็บ่สามารถเห็นวิวได้นะเจ้า ก็เลยบ่ขึ้นไปเนาะ ก็เลย อ่า ส่องอยู่ อ่า ต้นทางนี่นะเจ้า อยู่ อยู่ อ่า ตรงที่เปิ้นเล่นอยู่ข้างล่างนี่กันเนาะ ก็ก้อยหมุนให้เปิ้นเขาได้พอได้หันกันนะเจ้า ว่าเป็นอย่างใดนะเจ้า ประเทศฟินแลนด์นะเจ้า นี่ก็คือคนเมืองหนาวเปิ้นเล่นกันเด้อจ้า อย่างบ้านเฮาฮ้อนๆนี่ไปแอวสถานที่ตรงไหนก็ได้นะเจ้า แต่ที่ตรงนี้ก็เฮาไปแอวสถานที่ตรงไหนก็เขาโพลนไปด้วยหิมะเนาะ มันต้องมีดอยนะเจ้า มันต้องมีดอยอย่างอี้ให้เขาเล่นดาวสกีกันเนาะ ทางประเทศนี้จะบ่ค่อยมีดอยนะเจ้า บ่ค่อยมีดอยเด้อ ถ้าจะเล่นทางดอยก็ต้องมาทางเพเลยนะเจ้า ขับรถมาพันห้าสิบกิโลนะเจ้า มันถึงจะมาทางถึงทางเหนือนี่เด้อ นี่ก็คือบริเวณนี้ก็ข้างล่างนะก็จะเป็นโรงแรมนะเจ้า คนไหนอยากมาพักอยู่ตรงใกล้ๆนี่ก็เลยก็ได้นะเจ้า แต่แมวขอพักห่างจากตรงนี้ไปประมาณสัก อ่า ขับรถมาประมาณสักสิบนาทีเหมือนกันนะเจ้า มาอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆเราได้พอได้หันกันได้จ้า วันนี้ก็ เราก็พยายามแล้วนะจ๊ะ พยายามรออยู่ตรงนี้ให้ท้องฟ้าเปิด เพื่อนๆเราจะได้หันไปไกลๆนะจ๊ะ แต่ว่าแม่ยายแมวก็ไม่รออยู่ตรงนี้ตั้งนาน ท้องฟ้าก็เปิดน้อยเดียวนะจ๊ะ ยัง ยังเปิดบ่นักเตือเด้อ ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะขึ้นไปข้างบนบ่น้อ ถึงขึ้นไปก็บ่สามารถเห็นวิวได้นะจ๊ะ ก็คือเปิ้นๆเราได้หันบริเวณรอบๆนี้ไปก่อนเนาะ จะก็ก้อยหมุนนะจ๊ะ เอาความงามของบริเวณรอบๆนี้ให้เปิ้นๆเราได้พอได้หันกัน ข้างหลังปูนก็เป็นโรงแรมนะจ๊ะ เป็นโรงแรมเป็นที่พักทั้งหมดนะจ๊ะ
Get a good picture from here.
ส่ง อ่า รถไอ้ ไอ้เขาฮ้องว่าหยังก็กระเช้านี่นะจ๊ะ มีสอง อ่า มีอยู่สองสายพานเลยนะจ๊ะ สายพานตังปูนก็จะเป็นสายพานสีน้ำเงินเนาะ ตัง ตังนี่ก็จะเป็นสีสีนะจ๊ะ ตังฝั่งที่แม่แมวยืนอยู่นี่จะเป็นสีเนาะ ส่วนบริเวณข้างล่างนะก็จะเป็น อ่า โรงแรมเนาะ โรงแรม ส่วนตรงนี้ก็คือสถานที่จอดรถ ขับรถมาจอดตรงนี้ก็มาเล่นได้เลยเด้อ นั่นแหละเจ้าที่เป็นจุด เอ่อ ที่เป็นตรงนั้นก็คือเป็นโรงแรมทั้งหมดนะเจ้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เปิ้นเจ้ารถมอเตอร์ไซค์นะเจ้า คือผู้คนไป อ่า สำรวจป่าเนาะ จะฮ้องว่าหยังอ่ะ มอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็น เป็นรถ อ่า ที่ขูดหิมะน้อยๆอย่างอี้นะเจ้า มาเจ้าขูดหิมะตัวก็ได้เด้อ ฝึกขูดหิมะก็ได้นะเจ้า หรือว่าเขาจะเจ้าไป อ่า ขับไปป่านะเจ้า ขับไปป่าทั้งขับไปตัวขูดหิมะไปตัวก็ได้นะเจ้า เปิ้นมีให้เขาเจ้าเด้ออย่างอี้นะเจ้า ก่อนที่เราจะ อ่า เข้าลุยป่านะเจ้า จะหมุนบริเวณรอบๆนี้ให้เปิ้นๆเราได้พอได้หันกัน ตรงอันนี้ก็กิจการของเปิ้นก็เหมือนกับบ้านเฮาเนาะ เหมือนกับบ้านเฮาที่ อ่า เจ้ามอเตอร์ไซค์นะเจ้า เจ้ามอเตอร์ไซค์ไปขึ้นดอยกัน แต่ทีนี้เปิ้นลุยหิมะกันเนาะ สถานที่ตรงนี้นะเจ้า นั่นนะเจ้า ที่เปิ้นกำลังขับรถกันเข้ามานั่นก็คือรถเจ้าทั้งนั้นนะเจ้า รถเจ้าที่เปิ้นเจ้าขึ้นป่าขึ้นเขากันนะเจ้า ส่วนสนามที่เปิ้นกั้นไว้ตรงนี้นะเจ้า บริเวณนี้ก็คือ อ่า สนาม อ่า ทดลองขับก่อนเนาะ เปิ้นจะเอาให้เรา อ่า ทดลองขับก่อนว่าเราจะขับไปได้ก่อนนะเจ้า มันเหมือนมอเตอร์ไซค์ก็จริงนะเจ้า แต่ข้างล่างจะคล้ายๆอย่างกับตีนเป็ดเนาะ เวลาเราโค้งนะเจ้า มันจะบ่โค้งเหมือนอย่างกับตี อ่า รถมอเตอร์ไซค์ที่จะโค้งง่ายๆอย่างอันนะเจ้า มันจะมีคลัตช์ อ่า มันจะมีเหมือนเราเร่งคลัตช์นะเจ้า มันจะเหมือนรถมีคลัตช์เนาะ ถ้าเราบ่ เราบ่เร่ง มันก็บ่ไป เราเร่งโวยมันก็ มันก็ไปโวยนะเจ้า แมวก็ แมวเองก็ยังขับบ่ได้เพราะรถมันหนักนะเจ้า แมวก็มาทดลองแล้วเนาะ ตอนนี้แมวทดลองเรียบร้อยแล้วนะเจ้า น้องน้อยคนนี้ก็ลงรถแล้วนะเจ้า ขับคันนี้นะเจ้า แล้วก็ลงแล้ว มันเป็น อันนี้ก็คือสนามทดลองก่อนเนาะ ถ้าเขาขับได้นะเจ้า ถ้าเขาขับได้เขาก็เอาเข้าป่าไปได้เลยเด้อ การเจ้าก็เพิ่นจะคิดชั่วโมงนะเจ้า ชั่วโมงละหนึ่งร้อยสี่สิบยูโรเนาะ นี่ก็คือบริเวณสนามแข่งของเปิ้นนะเจ้า สนาม สนามทดลองนะเจ้า บ่ใช่สนามแข่ง คือสนามทดลองนะเจ้า แมวก็พร้อมจ้า พร้อมที่จะ อ่า พร้อมที่จะ อ่า ขับไปเข้าป่านะเจ้า เหมือนเขาขับรถ อ่า แอวป่านะเจ้า ชมป่าธรรมชาติเนาะ เพราะว่าหิมะเยอะนะเจ้า ถ้าเขาจะเดินไปเขาก็เดินไปบ่แป้เนาะ เขาต้อง เขาต้องขับรถเข้าไปนะเจ้า แต่เขาอยาก อยากจะสัมผัสธรรมชาตินะเจ้า เขาจะบ่ได้ขับรถยนต์เข้าไป เขาขับเอาไอ้มอเตอร์ไซค์นี่เหมือนอย่างกับบ้านเฮาที่อันขับรถ อ่า ขึ้นดอยกันนะเจ้า พออย่างอี้นะเจ้า แต่ว่ารถ อ่า อย่างอี้หนักขนาดนะเจ้า ถ้าเขาบ่เร่งมันก็บ่ เขาบ่เร่งมันก็จะล้มเนาะ พอเขาเร่งมันบ่ได้ไปใน ในตามที่เขาเร่งนะเจ้า เพราะว่าด้วย ด้วยหิมะ ฝุ่นของหิมะนะเจ้า มันก็จะ จากที่เขาขับมอเตอร์ไซค์เป็นนะเจ้า ยังขับตรงนี้ยากเนาะ แล้วก็มารอก่อนนะเจ้า ค่อยๆหมุนให้เปื้อนๆเขาได้พอได้หันบริเวณรอบนี้ก่อนเด้อ ว่ามันเป็นอย่างใดนะเจ้า สถานที่อันตรงนี้ก็กว้างนะเจ้า เปิ้นจะมีมาเป็นชุดเป็นชุดนะเจ้า นี่เด้อเส้นของเปิ้นที่เปิ้นขูดอ่าบริเวณรอบๆนี่เขาจะขับวนไปนะเจ้าจะขับวนไปสองสามรอบก่อน ถ้าว่าเขาสะดวกแล้วนะเจ้าเขาคิดว่าเขาเก่งเขาขับได้เขาก็เอาเข้าป่าไปได้เลยเด้อ แต่ถ้าเขาขับบ่ได้ก็เอารถมาคืนเปิ้นนะเจ้า เหมือนเขาทดลองเนาะ มีรถถีบไฟฟ้าตัวนะจ๊ะมีรถถีบไฟฟ้าแต่เด้อถ้าเราบ่ใจมอเตอร์ไซค์อย่างอันเราก็ใจสามารถใจรถถีบไฟฟ้าก็ไปได้เลยคือกันนะจ๊ะ เราก็ปั่นรถถีบไฟฟ้าไปเนาะ ข้างๆที่จะฟืดนะจ๊ะวงล้อข้างๆที่จะฟืด ตรงนี้ก็คือบริเวณที่อัน เปิ่นเจ้ารถกันนะจ้า ค่อยๆให้เปิ้นๆเราได้พอได้หันกันว่า อ่าถ้าเรามาแอวทางเหนือนะจ๊ะจะไปตังใดพ่อง เนี่ยเจ้าแล้วแต่เขาจะเลือกเด้อจะเลือกเอาคันน้อยๆอย่างมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะเจ้าหรือเขาจะเอาคันใหญ่ๆจะอี้ก็ได้เนาะ แมวกอก็ก้อยหมุนให้เปื่อนๆเขาได้พอบริเวณรอบๆตีเปิ้นอัน สถานที่ เปิ้นมาเจ้ารถกันตรงนี้ให้เปื่อนๆเขาได้พอได้หันกันเด้อ แล้วก้อยเดินแถวนี้ให้เปื่อนๆเขาพอกันก่อนนะเจ้า ตรงนี้ก็คือบริเวณรอบๆตีคือเปื่อนๆเขาได้พอได้หันกันเด้อ คนไหนที่ชื่นชอบคลิปของแม่ยายแมวนะเจ้าก็ช่วยกดไลค์กดแชร์อ่าเป็นกำลังแรงกายแรงใจให้แม่ยายแมวตัวเด้อ แม่ยายแมวจะได้อ่ามีแรงกายแรงใจนะเจ้ามาซ้อหาทำคลิปให้เปื่อนๆเขาได้พอได้หันกันนะเจ้า สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงกายแรงใจ